สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับกับผมแพงเตานามคุณเก็บเหรียญนะครับวันนี้จะขอพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมาดูเหรียญสิบบาทปีพศนี้กับท่านว่าเป็นปีพศอะไรจํานวนการผลิตาไสร่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่ล่ะครับท่านเพราะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญสิบบาทพระเสียเล็กนะครับท่าน ยังไม่ได้ทําการล้างทาความสะอาดอะไรเลยครับทางานไปด้วยครับกค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับดูนะครับเรอยดำปีชัดเจนเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าจุดนี้ือจุดนี้หรือจุดวงขอบนี่ครับหรือว่าด้านในเนี่ยที่เป็นสีทองเนี่ยจะมีรอยดำปีชัดเจนเลยนะครับแต่สวยงามนะครับเนี่ยตัวลงเสือก็หนุนขึ้นมาให้เห็นชัดเจนเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมไม่ว่าด้านหน้าด้านหลัง ลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับคือโนนี้ขึ้นอยู่ด้านหนอก่วนนั้นในก็สีทองล้วนๆนะครับสีทองจะกลายเป็นสีน้ำปีเป็รไจแล้วนะครับเพราะว่าเหรียญยังไม่ได้ทำตลาดนะครับสหรับเหรียญนี้นะครับภูวิพลอดุลเดชดูเบื้องหน้าพงษ์ศูนย์ด้านหลังกองราชการที่เก้ากันเลยราชกาที่เก้านะครับเห็นชัดเจนนะครับราชการที่เก้านะครับ คือจะมัวไปหน่อยแต่ก็ยังดีอยู่ที่เพิ่งเห็นจัดเจริอยู่นะครับลักษณะของเลนก็เป็นเลนแบบสองสีตัวติดนะครับคือโปเกิ์อยู่ด้านนอกตัวด้านในก็สีทองล้วนล้วนนะครับสวยงามมากานะครับสำหรับเหรียญน,นี้ไม่ธรรมดานะครับกว่าจะหาเจอได้เลยโอ้โหครับลิ้นอาเหเงือกต,ตกทีเดียวครับกว่าจะได้เหรียญน,นี้มานะครับไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บจะไปหาเจอเลยนะครับหายากมากการท,ทุกวันนี้ยิ่งารากลำบากด้วยเพราะว่ากองกระสากออกมาแลกเอาเหรียญเขาเขาที่ ก็ไปทําลายแล้วเดียญใหม่เห้มาแรกครับวนมากถึงสี่เรียนรอสิบทั้งนั้นกระสันเรียนรอข้าไม่มีแล้วครับตัวนี้ที่จะเป็นเรี้ยนใหม่ครับยกเว้นนักสะสมมืออาชีพที่มีในระดับ du nc ครับจริงๆจะมีแน่นอนครับมาดูข้อเฟืองกี่าครับเดี๋ยญนี้ว่าเป็นไงบ้างข้อเฟืองสลับเรียบนะครับของเรี้ยญสิบบาทยูบาสอนีก็โอเคครับมีระบุด้วยบี้นะครับแต่ไม่ถึงกับเยอะครับการสึกรอก็มีครับแต่ไม่เยอะขนาดไหนก็ยังเห็นขอเฟืองชัดเจนอยู่นะครับเนี่ยนูครับ โอ้โหรอยบุบรอยบีดเดียดนี้รู้สึกว่าจะเบื้อเรื่อวลาเลยครับดูเสียมสิตรงนี้นี่ครับมีอยู่นะครับแต่ไม่ถึงกับเยื่อครับรอยบุบรอยบีมีแน่นอนแต่ไม่ถึงกับเยื่อครับก็โอเคอยู่นะครับแบบนี้ใช้ได้อยู่เหมือนกันครับสวยงามครับถ้าใครมีอยู่โอกาสรวยมีเยอะนะครับท่านมีเยอะยิ่งรวยเยอะนะครับมาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีผสเอยรนะครับนี่ครับประเทศไทยอักษรบิวสามตัวทิ้กันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดหน่งนะครับท่าน สำหรับอักษรเดียวี่งทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาว่าจับดูว่าจะเป็นเหรียญอะไรนะครับเนี่ครับอักษรเียวนะครับพอ2นา538ครับสองห้าสามแปดนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งนสิบอันดับที่หายากนะครับท่านคงจะประดิษฐ์ด้วยน่าดูครับส่วนตรงกลางนี่คือวัดอรุณราชวรารามครับวัดอรุณราชวรารามนะครับต่ำลงมาอีกนี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาไรบินนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดเนี่ยจำนวนการผลิตเหรอครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยอยู่ที่ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญน,นะครับท่านห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญโอ้โหก็ไม่ถึงกับเยอะน,นะครับท่านเยอะจริงๆก็ต้องร้อยล้านขึ้นครับห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญน,นะครับท่านในระดับยูนตีนั่นเหรอครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบาทครับท่านเออหนึ่งร้ยห้าสบบาทครับท่าน ก็สูงกอกาสันะครับหนึ่งร้อยห้าสิบาทนี่ไม่ใช่มาดาเลยนะครับสูงกอกาสันนะครับสําหรับสองห้าสามแปดนี้นะครับศูนย์เหรียญที่ผ่านกันใช้เหรอครับตกอยู่ที่เท่าไหร่เอ,อ่ยตกอยู่ที่เหรียญละสามสิบถึงสี่สิบบาทเลยนะครับ